วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้หมอตอบคำถามที่เพื่อนๆนักเรียน วี ไอ ของหมอโอ๊คแล้วก็ เอฟ ซี ถามกันเข้ามา สิ่งที่ทำให้เส้นเลือดสมองคุณตีบนะครับหนึ่งคุณความดันสูงไหมต้องกินยาลดความดัน ถ้ากินยาลดความดันแล้วเสริมแมกนีเซียมเนี่ยมันช่วยให้หลอดเลือดมันยืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับแมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ที่ทุกคนควรจะต้องกิน สอง ภาวะดื้ออินซูลิน หรือว่าโรคเบาหวานชนิดที่สองนั่นเอง สามนะครับเรื่องของบุหรี่บุหรี่หรือควันทำให้หลอดเลือดคุณแข็งตัวพอแข็งตัวแล้วเวลาความดันคุณชูดปุ๊บมันแตกเลยคุณก็ตายฉับพลันได้สี่เนาะก็คือการที่คุณมีภาวะอ้วนลงพุงหรือห้านะครับการที่คุณไขมันเลวในเลือดสูง หนึ่ง ไตรกลีเซอไรด์ สอง แอล ดี แอล pattern B แอล ดี แอล ไม่ได้เลวเสมอไปแต่ถ้า แอล ดี แอล ที่มันเป็น pattern B เนี่ยไม่ดี สาม คุณมีค่า เอช ดี แอล ที่ต่ำพวกนี้ทำให้คุณเสี่ยงต่อเส้นเลือดในสมองตีบแตกอุดตันแล้วคุณก็จะตายไม่รู้ตัวโรคเส้นเลือดสมองตีบจะต้องกินอาหารเสริมอะไรนะครับหนึ่งเลยคือวิตามิน ดี สาม เค สอง ที่หมอพูดประจำ สอง คือโอเมก้าสาม สาม คือแมกนีเซียมคีเลตนะครับพวกนี้มันจะช่วยให้หลอดเลือดคุณมันยืดหยุ่นตัวได้ดีขึ้นลดตะกอนลดหินปูนที่จะไปอุดตันทำให้มันตีบทำให้มันอุดตัน สี่ คือพวก ดี เอช เอ โอเมก้าสามชนิดหนึ่ง ห้า คือโคเอนไซม์ คิว สิบ หก ออกกำลังกายเบาๆนะครับคนที่สมองเสื่อมสมองตีบออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยให้หลอดเลือดคุณยืดหยุ่นนะครับดังนั้นคำถามคือเส้นเลือดในสมองตีบกินอะไรดีก่อนที่จะกินอะไรพบหมอแก้ที่สาเหตุตรวจร่างกายแล้วค่อยไปเสริมอาหารนะครับนอนให้ดีด้วยการนอนเนี่ยสำคัญต่อสมองคุณมากที่สุดวิตามิน บี รวมตัวที่ช่วยบำรุงสมองถ้าเพื่อนๆอยากดูว่าต้องเลือกแบบไหนกินยังไงพิมพ์ว่าบำรุงสมองลด แอล ดี แอล ทำยังไง หนึ่ง กากใยละลายน้ำมีเยอะในพวกเปลือกผลไม้เปลือกแอปเปิลถั่วเปลือกอ่อนก็คือขี้นัวถั่วเลนทิลแล้วก็ถั่วลูกไก่เมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์ด้วยเนี่ยพวกธัญพืชพวกนี้มันมีกากใยละลายในน้ำนะครับมันจะช่วยเพิ่มเชื้อดีในลำไส้ช่วยลดไขมันเลวทำให้คุณอิ่มทำให้คุณผอมแล้วก็ขับถ่ายดีนะครับแต่ถ้าอยากได้สูตรพิเศษที่เพิ่มขนาดแล้วก็เป็นแบบออร์แกนิกทักใน inbox พิมพ์ว่าถั่วอันที่สองกระตุ้นหน้าใสหน้าเด็กด้วยนะครับคือกินผักผลไม้ที่มีฟลาโวนอยด์และพอลิฟีนอลสูงสูงมีเยอะมากในมะกอกหรือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นอีกอันนึงที่ผมชอบมากๆคือ cacao แท้หรือ cacao ดิบหรือ cacao ผงนะครับผมกินทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะกินตอนเช้าจะเป็นแบบชงร้อนหรือเป็นแบบโรยกินขอดูความรู้เรื่องโกโก้แท้ได้ทักใน inbox พิมพ์ว่า cacao วิธีที่สามคือการกินไขมันดีจาก cacao แล้วก็ปลาทะเลน้ำลึกโอเมก้าสามโอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยลด แอล ดี แอล ให้คุณได้ลดโอกาสเกิดสมองเสื่อมได้ลดไขมันเลวไตรกลีเซอไรด์ได้ดีมากๆ สี่ Black Cumin Seed เมล็ดเทียนดำสกัดเย็น superfood ช่วยบำรุงร่างกายได้ทุกเรื่องเลยยกเว้นการตายหมอก็เลยเลือกสูตรสกัดเย็นมาให้ถ้าใครที่สนใจอ่านความรู้ดูได้นะครับพิมพ์ว่าเทียนดำอันที่ห้านะครับเลี่ยงเนื้อแปรรูปเลี่ยงเบเกอรี่เลี่ยงมาการีนเลี่ยงน้ำมันทอดเลี่ยงของทอดซ้ำเลี่ยงไขมันสัตว์ทอดพวกนี้ทำให้ไขมันเลวคุณพุ่งหมดเลยนะเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเป็นไขมันในเลือดกินได้ไหมนะครับเออจริงๆผมมองว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่าไม่ได้มี paper หรือไม่ได้มี งานทดลองหรืองานวิจัยที่ชัดเจนนะครับว่ามันช่วยในเรื่องของไขมันในเลือดนะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันดีสำหรับบางคน บางคนมียีนบางยีนที่ไม่ควรกินน้ำมันมะพร้าว บางคนกินน้ำมันมะพร้าวแล้วดี บางคนกินน้ำมันมะพร้าวแล้วไม่ดีนะครับดังนั้นผมเลยบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยอย่าโดนการตลาดหลอกว่ามันเป็นยาวิเศษ ถ้าคุณไขมันในเลือดสูง คุณหมอจ่ายยาลดไขมันที่มีชื่อว่าสแตตินมาให้เนี่ยแล้วคุณกินไปเดือน สอง เดือน สาม เดือนปุ๊บคุณมีอาการปวดเมื่อยน่อง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเพราะมันเป็นผลข้างเคียงหนึ่งเนาะของยาสแตตินนะครับคำถามคือทำยังไงดี ต้องเข้าใจว่ากลไกยาสแตตินเนี่ยมันไปลดการสร้างคอเลสเตอรอลทั่วร่างกายเลย แล้วยาสแตตินเนี่ยมันจะไปลดโคเอนไซม์ คิว สิบ ของเราด้วยโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยเป็นสารสารหนึ่งที่เซลล์ทุกเซลล์นะครับจะต้องใช้ในการสร้างพลังงานนะครับเซลล์คุณก็จะสร้างพลังงานได้น้อยลง กล้ามเนื้อแทนที่มันจะยืดตัวหดตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมันก็ทำไม่ได้ เลยเกิดตะคริวที่น่อง เลยเกิดกล้ามเนื้ออักเสบ คุณต้องไปเสริมโคเอนไซม์ คิว สิบ ร้อยถึงสองร้อย มิลลิกรัม คุณต้องไปเสริมในเรื่องของแมกนีเซียมคีเลตนะครับมันจะช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นตะคริวหรือว่ากล้ามเนื้อที่มันเกร็งได้ คุณอาจจะต้องไปเสริมวิตามิน B รวม มันช่วยปลายประสาททำงาน และเซลล์ทุกเซลล์ใช้วิตามิน B รวมในการเผาผลาญน้ำตาล อีกอันนึงคือวิตามิน D ด้วยเขาเป็นหัวหน้าฮอร์โมนตัวท็อปเลย ทุกคนควรจะกินวิตามินดี ให้ระดับวิตามินดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมทำกับข้าวน้ำมันอะไรดีนะครับผมจะไม่ใช้น้ำมันในการทำอาหาร ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบจำเป็นจริง ๆ คือบ้านเราเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมในการผัด stir fry แบบใช้น้ำมันเยอะๆนะครับซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะน้ำมันส่วนใหญ่เนี่ยผ่านกระบวนการการใส่สารคงสภาพ สารทำละลาย แล้วก็เร่งอุณหภูมิให้สูงมากมันก็จะเกิด oxidant นะครับหรือเกิดสารอนุมูลอิสระสารก่อมะเร็ง สารก่ออักเสบดังนั้นเนี่ยคำถามคือเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำกับข้าวโดยไม่ใช้น้ำมันนะครับแล้วคุณจะผอมลงแก่ช้าไขมันคุณจะดี หรือถ้าจะใช้ใช้เป็นสกัดเย็นให้หมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ ทานวิตามิน ดี สาม เค สอง ของคุณหมอทุกวัน ล่าสุดตรวจวิตามินดีได้ สี่สิบแปด คุณทานต่อทุกวันหรือวันเว้นวัน ผมจะทานต่อทุกวันนะ จนกว่าระดับอยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วค่อยกินวันเว้นวัน วิธีทานวิตามินดีนะไม่ยากแต่ไม่มีอะไรตายตัว เราต้องปรับและแต่ละคนไม่เหมือนกัน วิตามินดีเนี่ยอย่าโดนผลแลบหลอก ผลแลบจะบอกว่ามากกว่า สามสิบ คือดี จริงๆไม่ใช่เนาะอันนี้มันเป็นแลบเก่าแลบโบราณนะครับที่ไม่ได้อัปเดต ถ้าเราอัปเดตความรู้เนี่ยเราจะรู้ว่ามะเร็งจะดุในคนที่วิตามินดีต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วจะดุมากในคนที่วิตามินดีต่ำกว่า สามสิบ แล้วมะเร็งจะไม่ค่อยดุเวลาวิตามินดีคุณอยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ ดังนั้นถ้าคุณกินวิตามินดี สาม เค สอง ของหมออยู่ แล้วระดับคุณยังไม่ถึง ห้าสิบ ผมมองว่ากินต่อทุกวันนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณกินทุกวันไปแล้วปุ๊บแล้วมันไปที่ แปดสิบ เมื่อนั้นคุณค่อยกินวันเว้นวัน แต่อย่าไปกินแคลเซียมคาร์บอเนตเสี่ยงให้หลอดเลือดคุณอุดตันได้ อันนี้ไม่ดี คุณหมอที่โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยจะจ่ายวิตามิน ดี สอง มาให้ ส่วนใหญ่จะเป็น สองหมื่น ไอ ยู กินสัปดาห์ละหนึ่งเม็ดเนี่ยกินแบบนี้ดีกว่า หรือกินแบบหมอที่เป็น ดี สาม เค สอง ทุกวันแต่โดส ห้าพัน ไอ ยู กินแบบไหนดีคำตอบก็คือกินแบบที่มีวิตามิน เค สอง นะครับวิตามิน ดี สาม เนี่ยมันดีกว่า ดี สอง อยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับและวิตามิน ดี สาม เนี่ยเป็นฟอร์มที่ Active และดูดซึมและใช้ได้นานกว่า อยู่ในเนื้อเยื่อเรานานกว่าเป็น Final Form นะครับ เพราะเวลาคุณกิน ดี สอง เข้าไปเนี่ย ถ้าคุณไตไม่ดีเนาะ ไตคุณเปลี่ยน ดี สอง เป็น ดี สาม ไม่ได้ คุณก็ไม่มีประโยชน์ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะ โรคไตวายเรื้อรังเนี่ย คุณมากินวิตามิน ดี สอง ไม่ค่อย work นะครับ ต้องเป็น ดี สาม เค สอง ดื่มวิตามินซีแบบเม็ดฟูทุกวัน วันละเม็ดเป็นประจำเกิน สาม เดือนแล้ว ควรจะหยุดหรือทานต่อไปเรื่อยๆ อันนี้หมอไม่ทราบนะครับว่าส่วนประกอบมันคืออะไร เราต้องไปดูโดส แล้วก็ต้องดูรูปแบบของวิตามินซีเนาะ คือวิตามินซีเนี่ยเราอยากได้โดสต่ำๆแต่กินถี่ๆ รูปแบบวิตามินซีควรจะเป็นใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด ไม่ใช่แบบ ascorbic แล้วเป็นผงเป็นเม็ดฟูอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันกินได้แต่ไม่ค่อยดี ผมจะกินเป็น liposomal กับ natural vitamin C นะครับ วิตามินซีเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยรู้จักว่า natural กับ liposomal เป็นยังไงก็พิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับ ใครที่เป็นไขมันพอกตับอยากหายนะครับ คุณต้องไปดูว่า หนึ่ง ไขมันพอกตับคุณเนี่ยสาเหตุมาจากอะไร แอลกอฮอล์หรือไม่ใช่แอลกอฮอล์หรือไวรัส จริงๆไวรัสไม่ได้ทำให้ไขมันพอกตับ แต่ไวรัสทำให้เกิดตับอักเสบ แต่ไขมันพอกตับมี สอง แบบคือ alcoholic กับ non alcoholic ก็คือมาจากการดื่มแอลกอฮอล์หรือมาจากการไม่ดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากไม่ดื่มแอลกอฮอล์กันทั้งนั้นเลย แต่บ้านเราดื่มแอลกอฮอล์เยอะก็ไปลดแอลกอฮอล์แต่ถ้าคุณบอกหมอดิฉันไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แต่ไขมันพอกตับมาจากการกินของคุณละกินอะไรไขมันพอกตับกินอะไรตับพังหนึ่งเลยน้ำอัดลมแย่ขั้นสุดแก่เร็วความดันสูงไขมันพอกตับอันที่สองคือน้ำผลไม้น้ำผลไม้กล่องน้ำผลไม้สกัดเย็นหรืออะไรที่เป็นน้ำผลไม้สำเร็จรูปเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงตัวที่สี่กินไขมันดีน้ำมันมะกอกสกัดเย็นอะโวคาโดน้ำมันปลาหรือโอเมก้าสามแล้วก็สุดท้ายเลยคือการทำ ไอ เอฟ ช่วยลดไขมันพอกตับได้ดีมากๆนะครับเวลาที่คุณเว้นช่วงอาหารร่างกายคุณจะใช้ไขมันจากตับอยู่สุดท้ายนะออกกำลังกายครับเพิ่มกล้ามเนื้อครับยกเวทครับเป็นไขมันพอกตับเสริมอะไรดีไปรักษาที่สาเหตุก่อนหาหมอก่อนปรับพฤติกรรมออกกำลังกายทำ ไอ เอฟ นอนให้ดีลดความเครียดนะครับลดสารพิษเข้ามาในร่างกายลดเหล้าลดหวานลดน้ำหวานลดแป้งลดเส้นแล้วค่อยไปเสริม แนคเป็นสารบำรุงตับชั้นเยี่ยมที่ตับคุณต้องใช้เพื่อที่จะล้างสารพิษใครอยากได้สูตรให้ทักใน inbox พิมพ์ว่า แนค แนคของหมอจะเป็น แนคกับ quercetin ด้วยนะครับตัวที่สองคือ Milk Thistle Extract เป็นสมุนไพรบำรุงตับชนิดหนึ่งอันนี้ถ้าคุณไขมันพอกตับเนี่ยรีบกินเลยนะดีมากๆนะครับหรือคุณเป็นผังผืดในตับหรือคุณตับอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยาซะด้วยซ้ำนะครับหมอก็เลยเอาแบบสกัดเข้มข้นจากอเมริกาเนี่ยมาให้ถ้าใครที่สนใจก็ให้กิน Milk Thistle Extract วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดถ้าคุณตับไม่ดีกินพร้อมอาหารได้แต่แน็กอยากให้กินท้องว่างเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆกินแน็กของหมอเนาะมันจะมี quercetin หรือมีหอมแดงมาให้ด้วยนะครับก็ลองกินดูเนาะโอเมก้าสามช่วยเรื่องไขมันพอกตับได้วิตามิน ดี สาม เค สอง ช่วยเรื่องไขมันพอกตับได้นะครับวิตามิน ดี รวมต้องกินตับคุณใช้วิตามิน บี ในการฟอกสารพิษวิตามิน ดี สาม เป็นโรคไตระยะสี่ทานได้ไหมได้นะครับวิตามิน ดี เนี่ยไตทุกระยะทานได้เพราะว่าไตคุณสร้างวิตามิน ดี นะครับถ้าคุณเป็นโรคไตเนี่ยไตคุณก็จะเปลี่ยนวิตามิน ดี สอง เป็น ดี สาม ไม่ได้นะครับนะดังนั้นที่คุณเป็นโรคไตคุณยิ่งต้องกินเลยแต่ให้เป็น ดี สาม และ เค สอง นะครับขอดูสูตร ดี สาม ของหมอนะพิมพ์ว่า ดี เค จะต้องไปดูเรื่องของกรดยูริกด้วยเรื่องของความดันด้วยคือเราต้องไปดูด้วยว่าเอ๊ะทำไมไตถึงวายระยะสี่นะใครมีคำถามอะไรฝากมาใน ไลน์ หมอนะครับพิมพ์ว่า ไลน์ นะครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ